สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาพูดกันต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่อง วีซ่าท่องเที่ยวนะครับ ก็คือ การขอวีซ่าท่องเที่ยวมาที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยสำหรับบางคนที่มี Family Members หรือว่ามีแฟน หรือว่าคนที่รู้จักอะไรประมาณเนี้ย ปกติคำว่าคนรู้จักเนี่ย <laughs> มันก็ช่วยอะไรมากไม่ค่อยได้หรอกนะ มันต้องเป็นแบบว่าเป็นพวก Family Members อะไรประมาณเนี้ยน้องก็คือคนในครอบครัวหรือว่าแฟนนะครับ ก็ ปกติบางทีถ้าเผื่อเรามีคนในครอบครัวหรือว่าแฟนเนี่ยที่เขาแบบว่าเขียนจดหมายเชิญ หรือว่าแบบว่าสปอนเซอร์นั่นนี่โน่นอะไรประมาณเนี้ยก็คืออยากจะบอกนะครับว่าคนพวกเนี้ย เขาแบบว่ามีส่วนช่วยได้ในแค่ระดับหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าปกติแล้วของวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยคือ ข้อมูลอะไรยังไงทุกอย่างเนี่ยเขาจะดูคนเขาเรียกว่าอะไรอะคนสมัครเป็นหลักนะครับเขาไม่ได้เน้นตรงที่แบบว่าคนสปอนเซอร์อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดแบบว่าเจาะลึกลงใน detail แล้วกันเดี๋ยวเราทำเป็นคลิปสั้นๆก็พอนะครับ เดี๋ยววันนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราทำคลิปหน้าให้เนาะ